เป็นข่าวของสาว yaya อุรัสยานะคะ หลังจากที่มีภาพผ่านทางด้านอินสตาแกรมเป็นภาพของทั้งสองครอบครัวนะคะ ครอบครัวของสาว yaya เอง แล้วก็ครอบครัวของคู่จิ้นหนุ่มณเดชน์คูกิมิยะ มาดินเนอร์ร่วมกันก็ยิ่งตอกย้ำความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นแต่งานนี้สาว yaya นะคะ จะยอมเปิดปากเรียกหนุ่มณเดชน์ว่าคนรู้ใจได้แล้วหรือยังต้องไปฟังค่ะ
หลังปล่อยภาพดินเนอร์ระหว่างสองครอบครัวคู่จิ้น yaya ณเดชน์ให้แฟนคลับได้ฟินกันใน ไอ จี ล่าสุด yaya เผยว่าเป็นการฉลองวันเกิดย้อนหลังของสมาชิกหลายๆคน โดยเธอบอกตอนนี้ไม่ต้องดูใจกันแล้วเพราะรู้ใจกันดีที่สุด ส่วนจะเรียกอะไรก็แล้วแต่ทุกคนเลย และเรื่องที่ทำให้เธอยิ้มไม่หุบคือได้ขึ้นแท่นเป็นไอดอลของสาวๆไปซะแล้วค่ะ เพราะตอนนี้ใครๆก็อยากทำศัลยกรรมให้หน้าเหมือน yaya ค่ะ
คือแม่แม่แก้วค่ะเอิ่มชวนทุกคนมาทานข้าวเพราะไม่ได้เจอกันนานค่ะ แล้วทุกคนว่างพอดีก็เลยได้ทานข้าวสนุกดีค่ะ ก็สนิทสุดแล้ว ไม่ถึงกับโอบค่ะ แค่แบบว่าวางมือไว้บนเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยถามว่าดูใจไหมคะ คือหนูว่าหนูรู้จักเขาดีมากๆแล้วค่ะ ไม่ต้องดูอะไรแล้ว
เรียกว่ามองตาก็รู้ใจได้ไหมคะ
ประมาณนั้นค่ะ จริงเหรอคะ โอ้โห คือตอนนี้หน้ากลมกำลังอินเหรอคะ ดีใจค่ะเออถ้าถ้าเป็นไอดอลในแบบแต่ละแต่ละอย่างที่คนเห็นว่าสมควรเป็นไอดอลหนูก็ยินดีอยู่แล้วค่ะ
งานนี้นะคะสาว yaya บอกว่าแล้วแต่จะเรียกเลย แต่ว่าไม่ว่าจะเรียกอะไรดีกรีความจิ้นนะคะ ของคู่นี้ก็ไม่น้อยลงแน่นอนค่ะ